เอ๊ะมันแท้เปล่าเนี่ยเออน้องโบ เดี๋ยวไปตู้เบนซ์บางบอนนะไปยืมวัดระฆังร้อยปีมาให้ป๋าหน่อยป๋าจะมาเทียบ
ระฆังร้อยปีนะป๋า
ครับครับ
เบนป๋าให้มายืมวันละครั้งร้อยปีน่ะป๋าจะเอาไปเทียบ
อ๋อวาระครั้งในปีอยู่ด้านบนนะพี่เออพี่โออยู่นะพี่อยู่ด้านบนเลย
องค์นี้นะคะป๋า
โอ้ไม่ใช่โบมันต้องเป็นเนื้อผงต้องเป็นสมเด็จไม่ใช่เหรียญ โอ้ถือไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาให้ดู เบนซ์
อ้าวเสร็จครับป๋า
สวัสดีครับเมื่อกี้ให้น้องโบมายืมระฆังร้อยปีไม่ใช่เหรียญเอาเป็นสมเด็จ
อ๋อเป็นพระผงเหรอ
เป็นผง
อ๋อหยิบผิดจะดิเนี่ย วางข้างกันเนี่ย
โอเคจะเอาไปเทียบหน่อย
โอเคครับโอเค
เนี่ยโบเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ให้ยืมแบบนี้มาเข้าใจไหม
อ๋ออ๋อค่ะป๋า
เออ เบนซ์
อ่ะ
ขอบใจมาก
เสร็จแล้วป๋า
ยัง
ครับ
นั่นแหละโบไปหยิบแบบเมื่อกี้มาองค์เมื่อกี้แหละ
โอ้เมื่อกี้นะคะป๋า
ใช่ใช่
เมื่อกี้
ใช่ โอ้หยิบให้ถูกด้วยนะ โอ้
เบนป๋าให้มาเอาสมเด็จที่ป๋ามาคืนเมื่อกี้
อ่ะ องค์เมื่อกี้นี่นะ
ค่ะ
ป๋าจะให้เอามาคืนทำไมวะ
องค์นี้นะคะป๋า
ใช่องค์นี้เนี่ยถูกแล้วเนี่ยหยิบองค์นี้มาตั้งแต่แรกเนี่ยก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินไปเดินมาตั้งแต่แรก เนี่ยเราจะเป็นแฟนเซียนพระเราต้องฉลาดเราต้องหัดฉลาดใช้หัวเข้าใจไหม ไม่งั้นมันจะเสียเวลา
อ๋อค่ะป๋า
มันก็เทียบตั้งนานแล้ว